สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คลิปนี้ครูก๊อฟก็จะมาสอนในเรื่องการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ก่อนรับชมคุณครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการคูณจำนวนนับด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน กันก่อนนะครับ ดูที่จำนวนแรกนะครับก็คือ ห้าคูณสิบ เท่ากับ ห้าสิบ เราก็อาจจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณแม่ห้าหรือท่องสูตรคูณแม่สิบก็ได้นะครับ แต่ครูจะขอเพิ่มเทคนิคให้นักเรียนนะครับ ก็คือการนำห้าไปคูณกับหนึ่งเป็นห้าแล้วเติมศูนย์ลงไปด้านหลังหนึ่งตัว เพราะว่าสิบมีศูนย์หนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้ห้าสิบนะครับ ตัวถัดไป สี่สิบแปดคูณสิบ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ วิธีการทำก็คือเราจะนำ สี่สิบแปด ไปคูณหนึ่งเท่ากับ สี่สิบแปด แล้วเติมศูนย์ลงไปหนึ่งตัว เพราะสิบมีศูนย์หนึ่งตัวนะครับ อันที่สาม สองคูณกับหนึ่งร้อยเท่ากับสองร้อย เราก็จะนำสองไปคูณกับหนึ่งเป็นสอง แล้วก็เติมศูนย์ลงไปสองตัว เพราะหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว ก็จะได้สองร้อย ต่อไป ยี่สิบคูณหนึ่งร้อย ถ้าเราเจอเลขในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะนำศูนย์ออกก่อนนะครับ ก็จะเหลือสองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับ ยี่สิบมีศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว รวมกันเป็นสามตัว เราก็จะนำศูนย์ทั้งสามตัวเติมลงไปด้านหลังเลขสองนะครับ ก็จะได้ สองพัน นะครับ ตัวถัดมาครับ เจ็ดคูณกับ หนึ่งพัน เท่ากับ เจ็ดพัน เราก็นำเจ็ดไปคูณกับหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัว เราก็เติมศูนย์ลงไปด้านหลังเลขเจ็ดทั้งสามตัวได้เลยนะครับ ก็จะได้ เจ็ดพัน และอันสุดท้ายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ หนึ่งพัน เราก็ใช้เทคนิคเหมือนกับ ยี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย ครับ ก็คือเราจะนำศูนย์ออกก่อน ก็จะเหลือ สิบห้า คูณกับหนึ่งนะครับ เป็น สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ มีศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัว นำมาบวกกันก็จะได้สี่ตัว เราก็จะนำศูนย์ทั้งสี่ตัวนี้เติมลงไปด้านหลัง สิบห้า ก็จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนการคูณจำนวนนับด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มีเทคนิคการคูณง่ายๆเพิ่มให้ด้วยนะครับ ต่อไปเราลองมาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย สิบ กันนะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ เท่ากับ สี่สิบ นะครับ วิธีการคูณก็คือ ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยม เราจะนำจุดทศนิยมและเลขศูนย์ด้านหน้าออกก่อนนะครับ ก็จะเหลือแค่สี่นะครับ สี่คูณสิบ ก็เป็น สี่สิบ นะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน อ่า ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ สิบ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ศูนย์ตำแหน่งนะครับ เราก็นำตำแหน่งของทศนิยมมาบวกกันนะครับ ก็คือหนึ่งบวกกับศูนย์เป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์หรือผลคูณที่เราได้ออกมาก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ เราจะทำสี่สิบให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ โดยการเติมจุดลงไประหว่างเลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะได้ สี่จุดศูนย์ หรือ สี่ นะครับ และ หกจุดเก้าห้า คูณ สิบ เท่ากับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ วิธีการคูณก็คือเราจะนำจุดทศนิยมออกไปก่อนนะครับ ก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบห้า คูณ สิบ นะครับ เราก็นำ หกร้อยเก้าสิบห้า ไปคูณกับ หนึ่ง ก็จะได้ หกร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็เติม ศูนย์ ลงไปด้านหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะว่า สิบ มี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็จะได้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เนื่องจาก หกจุดเก้าห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ สิบ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ศูนย์ ตำแหน่งนะครับ เราก็นำมารวมกันกลายเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็จะเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ทำให้อยู่ในรูปของทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราก็จะต้องเติมจุดลงไประหว่างเลข เก้า กับเลข ห้า นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะได้ หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เนื่องจากว่า หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ด้านหลังมีเลขศูนย์อยู่เราก็ไม่ค่อยนิยมเขียนนะครับ ก็จะเขียนเป็น หกสิบเก้าจุดห้า ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากการพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย สิบ เราก็จะพบข้อสังเกตว่าการคูณทศนิยมด้วย สิบ ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ เราลองสังเกตที่บรรทัดที่สองนะครับ ก็คือ หกจุดเก้าห้า คูณ สิบ เท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ หรือ หกสิบเก้าจุดห้า บรรทัดนี้จะสังเกตได้ง่ายนะครับ ก็คือ หกจุดเก้าห้า นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าจุดอยู่ด้านหน้าเลขเก้านะครับ พอเราคูณด้วย สิบ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็น หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ หรือ หกสิบเก้าจุดห้า จากจุดอยู่ด้านหน้าเลขเก้า เลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่ง จุดก็จะอยู่ด้านหลังเลขเก้า ก็จะได้ หกสิบเก้าจุดห้า นะครับ อันนี้ก็คือข้อสังเกตการคูณทศนิยมด้วย สิบ นะครับ ต่อไปเรามาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย กันนะครับ เนื่องจาก เก้าจุดศูนย์สอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ เก้ หมื่นสองร้อย นะครับ วิธีการคูณก็คือเราจะนำจุดทศนิยมออกไปก่อนนะครับก็จะได้ เก้าร้อยสอง คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับเราก็จะนำ เก้าร้อยสอง ไปคูณกับ หนึ่ง ก่อนนะครับก็จะได้ เก้าร้อยสอง หนึ่งร้อย มีศูนย์สองตัวเราก็เติมศูนย์ทั้งสองตัวลงไปด้านหลัง เก้าร้อยสอง นะครับก็จะได้ เก้าหมื่นสองร้อย นะครับเนื่องจาก เก้าจุดศูนย์สอง เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับหนึ่งร้อยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ เป็นทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะครับรวมกันก็ได้สองตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่จุดลงไประหว่างเลขสองกับเลขศูนย์ในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะได้ เก้าร้อยสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับหรือ เก้าร้อยสอง นั่นเอง และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดร้อย วิธีการคูณก็คือเราจะนำจุดและศูนย์ออกไปก่อนนะครับก็จะเหลือ แปด คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับเราก็นำแปดไปคูณกับหนึ่งเป็นแปดแล้วก็เติมศูนย์ลงไปด้านหลังสองตัวนะครับเพราะหนึ่งร้อยมีศูนย์ สองตัวนะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งนะครับ หนึ่งร้อยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ศูนย์ตำแหน่งนะครับเราก็นำสามไปบวกกับศูนย์เป็นสามนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะได้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ แปดร้อยเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งเราก็จะต้องใส่จุดไว้ด้าน หน้าเลขแปดในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เติมศูนย์ลงไปด้านหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ หรือแปด จากการพิจารณาการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยเราก็จะพบข้อสังเกตว่าการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสองตำแหน่งนะครับ นักเรียนลองสังเกตบรรทัดที่สองนะครับก็คือ เก้าจุดศูนย์สอง คูณกับหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ เก้าร้อยสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือเราจะเลื่อนจุดไปทางขวามือสองตำแหน่งนะครับจากจุดอยู่ด้านหน้าเลขศูนย์นะครับก็เลื่อนไปด้านหลังเลขศูนย์และก็เลื่อนไปด้านหลังเลขสองนะครับก็จะเป็นสองตำแหน่งพอดีนะครับก็จะได้เก้าร้อยสองนั่นเอง บรรทัดที่สามก็เช่นเดียวกันครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด คูณกับหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับวิธีการทำก็คือจุดอยู่ด้านหน้าเลขศูนย์ตัวที่สองใช่ไหมครับเราก็จะเลื่อนไปทางด้านหลังเลขศูนย์ตัวที่สองนับหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เลื่อนไปที่ด้านหลังศูนย์ตัวที่สามนับสองตำแหน่งจุดก็จะไปอยู่ด้านหน้าเลขแปดนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน กันนะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ ห้าพัน นะครับ วิธีการคูณก็คือเราจะนำศูนย์และจุดออกไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือ ห้า คูณกับ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้ ห้าพัน นะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน เป็นทศนิยม ศูนย์ ตำแหน่งนะครับ รวมกันก็จะได้ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ เราก็จะทำ ห้าพัน ให้อยู่ในรูปของทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง โดยการเติมจุดลงไปด้านหน้าเลข ศูนย์ ตัวสุดท้ายในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ ห้าร้อยจุดศูนย์ หรือ ห้าร้อย นั่นเองครับ และ หนึ่งพัน คูณ สองจุดศูนย์แปดสาม เท่ากับ สองล้านแปดหมื่นสามพัน วิธีการคูณก็คือเราจะนำจุดทศนิยมออกไปก่อนนะครับ สองจุดศูนย์แปดสาม ก็จะกลายเป็น สองพันแปดสิบสาม นะครับ เราก็นำ สองพันแปดสิบสาม ไปคูณกับ หนึ่งพัน นะครับ ก็คือนำ สองพันแปดสิบสาม ไปคูณกับ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็จะได้ สองพันแปดสิบสาม หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัว เราก็นำศูนย์ทั้งสามตัวเติมลงไปด้านหลังนะครับ ก็จะได้ สองล้านแปดหมื่นสามพัน ในลักษณะแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน อ่า หนึ่งพัน เป็นทศนิยม ศูนย์ ตำแหน่งนะครับ สองจุดศูนย์แปดสาม เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ อ่า เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ รวมกันก็กลายเป็น สาม ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำ สองล้านแปดหมื่นสามพัน ให้อยู่ในรูปของทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ เราก็จะต้องเติมจุดลงไประหว่างเลข สาม กับเลข ศูนย์ ในลักษณะแบบนี้ ก็จะได้ สองพันแปดสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สองพันแปดสิบสาม นะครับ จากการพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน เราก็จะพบข้อสังเกตว่าการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สาม ตำแหน่งนะครับ เราลองดูที่บรรทัดที่สองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณกับ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้ ห้าพัน ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าจุดอยู่ทางด้านหน้าเลขห้านะครับ เราก็จะเลื่อนไปทางขวามือ สาม ตำแหน่งนะครับ ก็จะเลื่อนไปอยู่ด้านหลังเลขห้า แล้วก็ไปอยู่ด้านหลังเลขศูนย์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ด้านหลังเลขศูนย์ตัวที่สองนะครับ ก็ครบสามตำแหน่งแล้วนะครับ ก็จะได้ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ดูที่บรรทัดที่สามนะครับ หนึ่งพัน คูณกับ สองจุดศูนย์แปดสาม นะครับ เราก็จะเลื่อนจุดไปทางด้านขวามือนะครับ จากจุดที่อยู่ด้านหน้าเลขศูนย์ เราก็จะเลื่อนไปด้านหลังเลขศูนย์นับหนึ่ง เลื่อนไปด้านหลังเลขแปดนับสอง และเลื่อนไปด้านหลังเลขสามนับสาม ก็ครบสามตำแหน่งแล้วนะครับ ก็จะได้ สองพันแปดสิบสาม นะครับ ครับจากการพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เราก็จะได้ข้อสังเกตดังนี้ครับ การคูณทศนิยมด้วย สิบ ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่ง การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สอง ตำแหน่ง และการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สาม ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการเรียนเรื่องการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ เราก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับนักเรียนเรื่องนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นเรื่องที่เราน่าจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ จากที่เราเคยคูณในส่วนของจำนวนเต็มนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นการคูณทศนิยมนะครับ เราก็จะใช้วิธีของการเลื่อนจุดไปทางขวามือนะครับ ตามจำนวนที่เราคูณนะครับ อย่างเช่น สิบ ก็เลื่อนไปหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งร้อย ก็เลื่อนไปสองตำแหน่ง แล้วก็ หนึ่งพัน เลื่อนไปสามตำแหน่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนในเรื่องอะไร นักเรียนก็รอรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ